สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามาแกงคั่ว หอยลายกันค่ะ มีพริกแกงนะคะ แล้วก็มี หอมกระเทียมกะปิ นะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเสร็จแล้วก็เอามาตำรวมกันนะคะ มีพริกแกงเขียวหวานด้วยนะคะตำรวมกันค่ะ จะได้อร่อยอร่อยนะคะ นี่ค่ะ เอามาตำรวมกันนะคะ มันจะได้หอมๆ เรามาทำแกงคั่วหอยลายค่ะ วันนี้อยากกินแกงคั่วหอยลายแบบอร่อยอร่อยกันจ้า นี่ค่ะตำรวมกันนะคะ ตำรวมกัน ตำรวมกันตำให้ละเอียดนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากพอประมาณนะคะตำประมาณแค่นี้นะคะ ตำให้ได้ประมาณแค่นี้ค่ะ อันนี้คือหอยลายนะคะ หอยลาย เนี่ยพริกแกงทำเสร็จแล้วจ้ะ อันนี้ใบ ใบชะพูหอยลาย แล้วก็น้ำล้างโคกนะคะ เนี่ย มีกะทิ ตั้งกระทะไว้จ้า ตั้งกระทะให้ร้อนๆนะคะ นี่ค่ะ ใส่ เดี๋ยวเราใส่พริกแกงนะคะ เราจะใส่พริกแกงจ้า ใส่น้ำมันไปหน่อยนึงก่อน ใส่น้ำมันไปหน่อยนึงนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาพริกแกงลงค่ะ เอาพริกแกงลง แล้วก็จะมีน้ำตาลปึกหน่อยนึง น้ำตาล โตนดนะคะ แล้วก็คั่วพริกแกงให้หอมก่อนนะคะ คั่วพริกแกงให้หอม ได้กลิ่นหอมพริกแกงก่อนนะคะ คั่วใส่น้ำมันแล้วมันจะไม่เปลืองกะทิ ฉันว่านะ แล้วก็ใส่กะทิลงไปค่ะ ไปคั่วให้หอมนะคะ แกงคั่ว หอยลายนะคะ นี่ค่ะ อร่อยนะคะ ทำสูตรเนี้ย คั่ว ผัดรวมรวมรวมกันเข้าไปค่ะ แล้วก็ใส่กัน กะทิลงไป ไม่ต้อง ไม่ต้องเอามันนะคะ ไม่ต้องมันมาก นี่ค่ะ คั่ว แล้วทำไม นี่ค่ะ คั่วให้หอม ใส่ผงนัว พอผงนัวเสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลจ้า ใส่น้ำตาลหน่อยนึง เพราะเรามีน้ำตาลขวดลงไปแล้ว ไอ้น้ำตาลไอ้ปี๊บไม่น้ำตาลขวดขอโทษที น้ำตาลปี๊บลงไปแล้วจ้ะ แล้วก็ผัดให้หอมใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือนิดนึง นี่ค่ะ อันนั้นก็ชิมเบิง ชิมดู พอได้รสที่เราต้องการ เสร็จเราค่อยเอาหอยลายใส่เข้าไปจ้า ไม่ต้องไปปรุงเยอะจ้า ใส่น้ำล้างครกเราลงไป พริกแกงมันติดไอ้ครกอยู่ เราก็เอาน้ำนี้ใส่ลงไป ได้ประมาณถ้วยหนึ่ง คิดว่าได้ประมาณถ้วยหนึ่ง หลังจากนั้นเราใส่หอยลายลงไปเลยจ้ะ ใบชะพู ใส่ใบชะพู พอมันเดือดแล้วก็ใส่หอยลายลงไปเลยจ้า ใส่หอยลายไปเลย หอยลายเราซื้อมาประมาณห้าโล ห้าโลเนี่ย พอมาลวกเสร็จแล้วแกะแล้วจะได้ประมาณเท่านี้ ได้ประมาณถ้วยหนึ่ง ครึ่งโล เนื้อมันนะ อยากกินแกงคั่วหอยลาย ก็เลยไปซื้อมาประมาณห้าโลกว่าเกือบหกโล ก็จะได้อยู่ประมาณแค่นี้ค่ะ อร่อยแล้วใส่น้ำปลาหน่อยนึงค่ะ ใส่น้ำปลาหน่อยนึง ทำไป อร่อยมากเลย ไปลองทำกินดูนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมช่อง Lucky Channel เดี๋ยวถ้าอยากกินอะไรใหม่ๆนะ จะได้มาทำให้ดู วันนี้อยากกินแกงคั่วหอยลาย อร่อยมาก ใครอยากทำตามก็ทำได้นะคะ ใส่ใบชะพูลงไป ใส่ใบชะพูลงไปแล้วจ้า เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วจ้า ใกล้จะได้กินแล้ว สีสันน่ากินมาก โทรศัพท์ล้ม นี่ค่ะ เดือดแล้ว เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ปิดแก๊สแล้ว ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมช่อง Lucky Channel ที่มาเป็นกำลังใจให้จ้า เสร็จแล้วนะคะเนี่ย เสร็จแล้วจ้า น่ากินไหมคะเพื่อนๆ ไปลองทำตามดูนะคะ ไปลองทำตามดูจ้า อร่อยจริงๆ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆค่ะ ขอฝากช่อง Lucky Channel ด้วยนะจ๊ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคน แกงคั่วหอยขม ลองไปทำตามดูนะคะ หน้าตาน่ากินนะ เอาไปลวกก่อนนะคะ เราก็มาแกะล้างให้ทำความสะอาดให้เรียบร้อย ขอบคุณนะคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ